สวัสดีครับมาพบมาพบกับอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาโหลด Minecraft แท้นะครับ ก็คือแอปตัวนี้เลย ตัวคือขึ้น พี โอ อ่าจำไม่ได้ <laughs> ไม่ออกนะฮะเพิ่งแค่ป .ห้า จำไม่ได้นะ เออ อันครับ ออกก่อน นี่นะครับ เราเขียนเขียนอย่างนี้เลยนะคำแรก หรือ ถ้าเกิดทุกคนกดเข้าไป หรือไม่ก็ทำอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดกดอย่างนี้มันจะเจอง่ายกว่าครับ แต่ถ้าเกิดกดอย่างนี้เลย ก็คือมันอยู่หน้าแรก มันก็หาง่ายเหมือนกัน <laughs> เราเข้าไปครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปสอนเข้านะครับ เพราะก้าวเข้าเนี้ยง่ายมาก ให้ดูนะครับ ใครที่ไม่มี ไอ ดี แท้ก็เข้าได้นะครับ มาครับ ไปครับ โอเคครับ เราจะใส่เบอร์ ผมจะใส่ เลขอย่างเดียวนะครับ ก็ใส่ สาม สี่ ห้า ปึ๊บ นี่นะครับ สาม สี่ ห้า ใส่เลขอะไรก็ได้ครับ แล้วก็กดสองอันนี้นะครับ จริงๆมันเป็นภาษาไทยของผม มันบั๊ก นะ มันบั๊ก แล้วก็กดอันนี้นะครับ ไม่ต้องอันนี้นะ อัน ไออันที่มันเป็น ใหญ่ๆนะครับ ใหญ่ๆ แล้วก็ แล้วก็แถบๆที่มันบอกว่า N O G อันนี้คือระบบนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นแบบระบบก็กดไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องสนสองอัน เข้าไปครับ อ้าว น่าจะเคยใช้ไปแล้ว แต่วันหนึ่งนะครับ สี่ เจ็ด แปด ผมว่ายังไม่ได้ใช้ อ่า นี่ไง ถ้าเกิดยาซ้ำกันด้วยนะครับ ผมมีหลายนะ นี่นี่นี่ดู ผมมีรหัสรหัสมาก โอเคครับ ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน ไปละ